ในที่สุดเราก็ได้เป็นดีเจของจริงทุกคน Let's go put your fucking hands up
A few moments later.
อย่าไปอย่าไป
ฝั่งหนูเขาบอกว่ามีคนตายครับ เขามาหาศพครับ
ไม่ใช่เรื่องของเราครับ ไม่ใช่เรื่องของเราครับ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม เนี่ยแล้วดูดิทุกคนดูผมได้ดิ ผมไม่ได้ฆาตกรเลยนะ ในที่สุดเราก็ได้เป็นดีเจของจริงด้วย
สวัสดีครับผมขอสตรอเบอรี่ครับแล้วก็ขอ แก้มด้วยครับผม
ได้ครับได้ครับยังไงก็ระหว่างนี้มันจะต้องมีการเตรียมค่อนข้างนานนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณเล่นเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังก่อนโอเคไหมครับ
ได้ เฮ้ยเอาว่ะ
อ้าวคุณเล่นนะครับตามผมนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ว
โอ้ ผับนี้บริการดีจังเลยครับ
โอ้โหแน่นอนครับผมบริการถึงใจครับผม คุณแกนี่ครับซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาตาเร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 าก็อันนี้เป็นบริการพิเศษนอกจากที่เรามากินเหล้าใช่ไหมบางทีมันอาจจะทำลายสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้แบบออกกำลังกาย มันจะได้ไม่รู้สึกผิดไง
อันนี้เป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยเหรอ
ใช่ถูกครับถูกครับ หรือว่าสนใจอยากดูต้นเฉาก๊วยไหมฮะ อ๋อ
นะครับสนใจเข้าผับไหมครับตอนนี้
สนใจคุณใครมาครับ มีเพลง request ไหมครับผม
ขอแรงที่สุดในร้านนะครับ
ได้ครับจัดไปครับ Let's go put your fucking hands up
ใจร้าวอยู่ไหนวะใจร้าวอยู่ไหนวะอเล็กมึงเห็นใจร้าวเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหน
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เอาเดี๋ยวผมไปชวนคนมาเพิ่มเดี๋ยวผมไปชวนคนมาเพิ่มโอเคปะ
A few moments later.
ท่านใดที่เดินผ่านมานะผมสนใจเข้าไปเต้นข้างในไหมครับ
ฝั่งหนูเขาบอกว่ามีคนตายครับ เขามาหาศพครับ
ไม่ใช่เรื่องของเราครับ ไม่ใช่เรื่องของเราครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ
ไอ้คุณจอยคุณจอยเฮ้ เฮ้เฮ้เอาไป อย่าไปอย่าไป เอาคุณลูกค้าครับ ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอาไป
ทำทันไหมทำทันไหมครับบาร์เทนเดอร์อุ้ย
เอา เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่ละคุยกันทั้งเกม ไม่ปาดสักที
เอ้ย
ว่าแล้ว
ก็เนี่ยเขาบอกแล้วจะไปเที่ยวอ่ะเดี๋ยวติดโควิดเป็นไงล่ะ
อันนี้เป็นข้อเตือนของทุกคนนะว่าถ้าไปอ่ะป้องกันด้วยเมื่อกี้เป็นตัวอย่างบอกว่าถ้าเราไม่ป้องกันเราติดโควิดตายกันหมด ผิดพรกฉุกเฉิน
ขอเพลง
อะไรต้องการอะไรฉันทำ quest อยู่ ฉันขนลุกเลยเนี่ยเปิดหน้าจอมาแล้วเห็นนายเนี่ย
ผมไม่การใครวะประเด็นทุกคนผมต้องหา ไม่การใครวะเมื่อกี้ตรงกลางไม่มีใครเลยอาจจะเป็นเดเคก็ได้นะไม่ใช่นี่หว่า
ดีเจมึงมานี่เขาตามตัวมึงอยู่อ่ะ
มึงอย่าโกหกมึงจะฆ่ากูใช่ไหม
กูจะฆ่ามึงตายห่าแล้วมึงมานี่เขาตามตัวดีเจอยู่เขาตามตัวดีเจอยู่
อ๋อใช่เหรอครับโอ้โห
เฮ้ยดีเจมาแล้วดีเจมาแล้ว
เอ้ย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 
ไป
ก็
เปิดรอบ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 
ไม่อันนี้คือพอมีผู้ใหญ่หลายคนมาไงผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาเป็นประธานในการเปิดงานเพราะฉะนั้นเรามาเปิดงานพร้อมกันนะครับผมโอเคนะ แค่ทุกคนลุกขึ้น แล้วก็เอามือจับคล้องกันทุกคน จับมือ
จับมือเวลามึง
ยังไม่ได้เปิดร้านเลยเดี๋ยวก็คัตเตอร์อีกรอบ
ปลอด
ถ้าทุกคนพูดเสร็จผมขอพูดบ้างนะครับผม
ได้ครับ
ในฐานะเจ้าของร้านเนี่ยเดี๋ยวขอให้ทุกคนเนี่ยไปรวมกันที่หน้าร้านก่อนได้ไหมครับคือมันเป็น ครั้งแรกที่ผมเปิดร้านนี้ได้หลังจากโควิดครับผมอยากให้ทุกคนมาเปิดร้านพร้อมๆกันโอเคไหม
เข้าใจแหละมันกิจการมันไม่ดีใช่ไหมมัน
ใช่ตั้งแต่ไอ้นั่นอยู่7 ปีอะขายไม่ได้เลยเฮีย เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านเจอกันหน้าร้านโอเคไหมครับเจอหน้าร้านทุกท่านครับหน้าร้านนะครับ เจอหน้าร้านเจอหน้าร้าน
เปิดผับอีกแล้วเหรอแต่นี่มันโควิดนะ
ไม่เปิดผมก็ไม่มีกินพี่แม่ผมก็ป่วยพ่อผมก็ไม่ดี
รายการปลดหนี้อ่ะ
มาผับแล้ว
รอข้างนอกขอเปิดงานนะเปิดงานทุกคนรอข้างนอกผมจะเปิดประตู ทุกคนยืนรูตรงนี้นะผมจะยืนนะครับเดี๋ยวจะมีให้มีการเปิดว่าเปิดก็
ทำไมมันมีหมอกวะ
งั้นทุกคนเข้าไปเลยนะครับอันตรายครับอันนี้เป็นโควิดครับผมอันนี้โควิดเข้าไปเลยนะครับคุณเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่2นมหลังจากที่ทางเราโดนปิดมาเนื่องจากโควิดเพราะฉะนั้นผมขอให้ผู้ใหญ่นะครับผมทำการเปิดนะเชิญคุณจอยตรงกลางบาร์เลยครับ ก็อันนี้เนื่องเป็นโอกาสดีเนาะก็อยากจะให้พี่จอยกล่าวอะไรสักอย่างสำหรับการเปิดร้านครั้งนี้ด้วย
โอเคหลังจากที่เจ้าของร้านอย่างใจร้าวได้ทำการปิดร้านเป็นเวลาระยะเวลานานเนี่ยวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะกลับมาเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งขอเพลงหน่อยค่ะ
ขอเพลงหน่อยดีเจ
เพลงนี้เหรอวะ
ทุกคนครับจับมือพร้อมกันครับ อันความกลมเกี่ยวประเด็นใจเดียว
ผับเปิดแล้วผับเปิดแล้ว
ทุกคน
ใครมาช้ากดบัตรด้วย
เอามาทุกคนมาทุกคนมา
ใช่
แล้วทุกคนครับได้เวลาเปลี่ยนเพลงได้เวลาเปลี่ยนเพลงนะครับได้เวลาเปลี่ยนเพลงนะครับ
ใครเป็นเจ้าหน้าที่ใครเป็นเจ้าหน้าที่
ใครเป็นเจ้าหน้าที่
ทุกคนครับ3 4แล้วขยับซ้ายครับ ซ้ายขวา
ครับเอาตรวจใช่ไหมครับ
กดบัตรตรวจบัตรตรวจบัตร
โอ้โห
สวัสดีครับนี่เจ้าหน้าที่ครับขอตรวจ
ใครไม่เต้นไล่ออกจากร้านนะครับผม
ใครเข้าหลังร้านกดบัตรด้วยใครเข้าหลังร้าน
ที่ตัวปลอมคุณระวังเจ้าหน้าที่ตัวปลอม
คุยกับ
แม่งโลเพร้านเหล้ามันไม่เคียวุ่นวายที่หายแล้ว อ่ะ อ่ะ คุณทำกับเจ้าของร้านอย่างนี้ได้ยังไง นี่สินะสิ่งที่เรียกว่าคู่แข่งทางการค้าพี่ขวดเนี่ยจะต้องเป็นร้านตรงข้ามผมแน่นอนเขาต้องการลอบปลิดชีวิตผมเพราะว่าร้านผมกำลังคิดไงดึงดูดคนได้หมดทำไมคุณไม่มาสู้กันแฟร์ๆคุณสู้กันแฟร์ๆสิเพลงผมมันโจ๊ะเพลงผมมันแบบ คุณสู้ไม่ได้คุณมาฆ่าผมอ่ะมันไม่ใช่เว้ยไม่ใช่คุณแบบไม่แฟร์อ่ะมันไม่แฟร์ใช่ปะ
งั้นต้องลง
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยเคมันเป็นคนแพร่เชื้อโควิดมันล่อให้ทุกคนเข้ามาเปิดผับมันไม่ได้ติดเชื้อหมดโคตรเหี้ย
ดีเจมึงมานี่เขาตามตัวมึงอยู่อ่ะเขาตามตัวมึงอยู่อ่ะ
เขาตามตัวมึงอยู่อ่ะ
แม่งหลอกให้กูเปิดผับแล้วแม่งเอาเชื้อโควิดมาติดแล้วแม่งล่อผมจะให้ผมเปิดร้านให้ได้นะแบบจะเอาให้ได้อะโคตรเหี้ยเลย บาร์ผีได้เหรอวะเปิดบาร์ผีเหรอเอา ขอพักหูบ้างพักหูบ้าง เปิดเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่โดนสั่งล็อกดาวน์นะไอ้ที่โดนฆ่าเลยโดนฆ่าเลย
อเล็กเป็น เรียบร้อย
ปาดไม่ได้ครับแต่ว่าผมจำใส่ได้ครับ
ไม่เคยจำตี้นี้
ไม่ประเด็นคือไอคนแพร่เชื้อโควิดอ่ะมันล่อให้ผมเปิดร้านเหล้านะ แม่งล่อให้กูเปิดร้านเหล้าด้วยโคตรเหี้ยเลย
ว่าแล้วไอ้เคมันลากบอกว่าไปร้านเหล้า